สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มนะกลับบ้านนะคะก็ นะคะ พี่แป้งของเรานะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะพี่แป้งนะคะตกงาน <laughs> ตกงานนะกลับมาพักอยู่บ้านนะคะหมู่บ้านช้างที่สุรินทร์ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะพี่ๆจ๋า ตอนนี้สมาชิกของเราก็อยู่ครบกันเลยนะคะนี่เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูทุกๆเชือกนะคะ คุณแม่ลินลินนะคะโอ้ลินลินมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เจลินนะคะ ลินลินจ๋าเสียงหน่อย เฮ้ ลินเอ้ย ดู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  มองนะสายตาเหมือนพี่ครีมมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะเด็กจิ๋วนะคะ เปลี่ยนมุมใหม่นะพี่ครีมนะคะ พอโดโดนะคะเดี๋ยวแม่ควานพาไปดูพี่แป้งนะคะ ขโนจินาแล้วมังเก่ง ไปแจมปลาแล้ว โดโดครับผม นะพี่แป้งอยู่ ข้างหน้านะคะ พี่แป้งอยู่มุมนี้เลยนะคะสาวแป้ง ตกงานนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ แป้งจ๋า เฮ้ยไม่พุ่งเลยไหม แป้งจ๋าคนสวย พี่แป้งกลับมาถึง ช่วงเช้านะคะวันนี้ค่ะแม่ๆนะคะประมาณ 6 โมงนะคะ ยินดีต้อนรับพี่แป้งกลับมาพักที่บ้านนะคะ มีหลายๆสาเหตุนะแม่ๆไม่ใช่ว่าเราอยากตกงานนะคะพี่แป้งเรานี่เปลี่ยนควานมา3 คนแล้วนะคะแม่ๆจ๋าแล้วหาควานไม่ได้นะคะ ตกงานมา10 กว่าวันนะ10 กว่าวันแล้วนะคะ เกือบ2 อาทิตย์นะคะตกงานเกือบ2 อาทิตย์ นะจังหวะหมดสัญญาพอดีนะคะก็เลยเซ็นปิดสัญญาแล้วก็พาพี่แป้งกลับมาอยู่บ้านก่อนนะคะ ไปดูทำ นะคะ แป้งจ๋า อุ้ยสาวแป้งเสียงดี ดูหวงกิน หวงกินมากนะหวงกินว่าพี่โดแย่งแล้วนะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราที่อยู่บ้านตอนนี้ก็5เชือกนะคะทุกท่านค่ะ5เชือกนะคะ วันนี้นะขออนุญาตปรบมือรัวๆนะคะ แม่ควานได้ฟรีออเดอร์นะจากคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ควานป้อนทั้งหมดเลยในวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะที่เมตตาครอบครัวน้องครีมนะคะ 2,000 คะแนนนะคะเป็นค่ากินค่าอาหารให้กับเด็กๆนะคะต้อนรับพี่แป้งแล้วก็เปิดฤกษ์เปิดชัยในวันนี้ก็ขอบคุณ คุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะคะขอบพระคุณคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นะ กราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะที่เมตตาเด็กๆครอบครัวน้องครีมในวันนี้นะคะดีใจมากๆค่ะคุณแม่จ๋าขออวยพรให้คุณแม่ พ่อเบิ้มและครอบครัวนะจะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะการงานเจริญก้าวหน้านะคะไปไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะคุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะ นะเดี๋ยวแม่ควานก็จะจัดผลไม้ให้กับเด็กๆเลยวันนี้เราไม่ต้องไร้ยาวนะคะก็ ทำเป็นคลิปน่ารักน่ารักต้อนรับพี่แป้งพร้อมกับผลไม้หวานๆนะคะจากคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะคะนี่พี่แป้ง สาวแป้งจ้าคนสวย เฮ้ยนะคะสาวแป้งนะคะ นี่เลยนะคะ ถึงบ้านปลอดภัยนะคะได้พักผ่อนนะคะเดี๋ยว อาจจะจัดผลไม้ใส่ชามให้กับเด็กๆทานทั้ง5เชือกเลยนะคะ ขออนุญาตถือกล้องไปตรงนู้นนะคะดีใจมากๆนะคะวันนี้ ก็จะได้พักผ่อนกันเร็วๆนะคะต้อนรับพี่แป้งด้วยนะคะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนางร้องทั้งวันเลยค่ะแม่ๆจ๋าวันนี้ ค่ะจัดหมดเลยนะคะ5ชามค่ะ
แล้วที่ไหนแล้วโอ้ปกติ
ก็หันเฟิร์สเฟิร์สอาจจะกลัวมาให้น้องพี่ ต้องช่วยไอไปแล้ว เดี๋ยวจัดให้เด็กๆเลยนะคะทั้งหมดนี่เลยค่ะเตรียมไว้แล้วนะคะ
ครับ
เนี่ย
สองครับ
จัดเลยจัดเลยหมดนี่แหละไม่ต้องให้เลยแม่เหมาไว้แล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะ พัง ชิมเลย พังแม่มะลิจ้า สวัสดีค่ะนะคะ น้องวันดีสุพรรษาสวัสดีจ้าโอ้ยใช่ใช่ดีใจมากเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ท่านเหมาไว้ให้ 2,000 คะแนนนะคะ ก็จะจับให้เด็กๆหมดเลย แล้วก็ไว้เป็นค่ากับข้าว ค่ากินค่าอยู่นะคะ ด้วยนะคะกับ เด็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะ จัด ห้าเชือกนะพรุ่งนี้ก็ ขอให้เป็นวันดีๆ ในทุกๆวันนะคะ ขอให้เป็นวันดีในทุกๆวันนะคะ นะคะก่อนนะ แตงกวย จับแล้ว เดี๋ยว จำไปตลาดอีบึ้ง เดี๋ยวหนูดูกล้องนะคะ การจับนะคะ ห้าเชือกก็จะตกเชือกละ10ตะกร้าแม่ๆเหมือนเยอะก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช้างเราเยอะนะคะ ลินลิน ลินจ๋า โอเคนะคะ ลินลินเสียงดีมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปครีมกัน ลูกสาวคุณแม่ก่อน ครีมจ๋าคนสวย โอ้บ้านนี้มีช้างมีเสียงทั้งหมดเลยนะคะเหลือจอมขวัญเด็กจิ๋วเรายังไม่มีเสียงนะคะ อ่ะคนสวยนะคะตอนนี้ยังไม่มีเสียงออก มีบ้างเวลาขอเขาจะคล้ายๆคุณพ่อเขานะคะ เดี๋ยวไปดูดาราวันนี้นะคะ ไปดูพี่แป้งนะคะ เจ้าของบ้านวันนี้นะคะต้อนรับสมาชิกใหม่นะก็จะเป็นพี่แป้งนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูใกล้ๆนะคะ ดูมุมนู้นนะคะ อะโดอะโดหนูเอกจุแล้วบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องอยู่นี่เดี๋ยว แป้งจ๋า เออสาวเสียงดี เออสาวเสียงพินนะคะ เทให้เลย พี่แป้งแล้วก็โดโดนะคะ ขอบคุณแม่อิมพ่อเบิ้มเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่รักและก็เอ็นดู ครอบครัวแม่ควานมาโดยตลอดเลยวันนี้ไม่ต้องอยู่ดึกนะเพราะว่าพี่แป้งเราเพิ่งย้ายที่ด้วยต้องมาสังเกตว่าเขาจะนอนหรือเปล่านะคะ ที่แน่ๆวันนี้ร้องทั้งวันนะคะ พี่แป้ง สงสัยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ได้กลับบ้าน มาพักผ่อนนะคะเรียกว่าอะไรนะมาพักร้อนนะคะแม่ๆมาพักร้อนนะคะ อ๋อเด็กๆมีความสุขแม่ควานเองก็มีความสุขคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ให้ก็คงมีความสุขเหมือนแม่ควานใช่ไหมคะแม่แม่จ๋า นะคะตอนนี้บ้านแม่ควานมาครบทุกเชือกเลยนะ5เชือกนะคะ <laughs> กอดคอกันอยู่บ้านนะตอนนี้ <laughs> อบอุ่นนะคะอบอุ่นหามุมไกลนี้นะคะมุมไกลๆเลยนะคะ เด็กๆกำลังกินกันอย่างอร่อยนะเดี๋ยวพาไปดูน้องกินใกล้ๆกันนะคะ จอมขวัญนะคะ หนูเล่นสปาโคลนบ่ลูกสาว คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแม่ๆยังช่วงก็จะไลฟ์ทุกๆวันนะคะช้างเยอะขึ้นอาหารการกินน้องก็จะเยอะขึ้นตามค่าใช้จ่ายก็จะเยอะขึ้นตามนะคะแม่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเมตตาครอบครัวน้องครีมแบบนี้ทุกๆวันนะคะซึ่งมีช้าง ว่างงานตอนนี้อยู่ที่บ้านนะสุรินทร์นะคะ5เชือกนะคะ5เชือกเพิ่ม5เชือกแล้วนะคะแม่ๆจ๋า ทุกๆวันก็จะไร้50ตะกร้านะคะตกเชือกละ10ตะกร้านะคะยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่มาเมตตาเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเป็นแรงกายแรงใจให้กับเด็กๆพ่อควานแม่ควานเองนะคะก็ดีใจนะขอบคุณกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ซีด้วยนะคะ จิจิ๋วของเรากำลังหัดเดินนะคะช่วงนี้ คนสวยดูแก้ม สุดสวย วันนี้ผลไม้ของเรา50ตะกร้าหมดแล้วนะคะเป็น pre-order จากคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์แล้วก็จะไลฟ์ทุกๆวันเนาะแม่ๆเนาะยังไงค่ะเข้ามาสนับสนุนท่านละเล็กละน้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นอาหารหลักให้กับน้องๆช้างนะคะแม่ๆจ๋าแล้วก็ได้ทานอาหารเสริมเป็นอาหารตะกร้าตรงนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะคะที่เมตตานะคะป้อนผลไม้ให้กับน้องๆช้างนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะลินลินขอบคุณค่ะลูก
จ้าเล่นแล้วจ้าเลย
ขอบคุณค่ะตัวแทนคุณแม่แล้วตัวแทนของลูกๆแล้ว
เล่นเลย เอา เล่นมาเล่นมา เล่นมา
ให้กิน
เล่นมาเล่นมา คุณข้าหน่อยเร็วคุณ
ค่ะ ค่ะสวยๆแล้ว
ข้าหน่อย เร็ว
ค่ะ
เร็ว
โอเค นะคะขอบคุณค่ะคลิปนี้นะคะผลไม้ไร้นี้ขอบคุณคุณแม่อิ๋มคุณพ่อเบิ้มนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ติดตามสนับสนุนเมตตาเราเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก1เชือกแม่ๆเป็น5เชือกแล้วนะคะแม่ควานก็จะไลฟ์ทุกวันวันละ50ตะกร้านะคะตกเชือกละ10ตะกร้านะคะฝากคุณพ่อคุณแม่แวะเข้ามาเมตตาสนับสนุนน้องๆช้างด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะท่านจ๋าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาเมอะเนี่ย